ตามนโยบายผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้แต่ละหน่วยขึ้นตรงจะทำโครงการ หนึ่งนพค หนึ่งฟาร์ม หนึ่งโรงเรียน หนึ่งชุมชน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม ขอสรุปผลการดำเนินการดังนี้ โครงการ หนึ่งนพค หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม ตั้งอยู่ที่บ้านท่าสวรรค์ ตำบลท่าสวรรค์ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย ปัจจุบันมีพลเอกพนุรัตน์ ติเสมอเป็นผู้บังคับหน่วย ดำเนินการภายใต้ แปด แผนงานหลัก ตลอดจนปฏิบัติภารกิจอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายและสอดคล้องตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาล แบ่งส่วนราชการออกเป็น สี่ ส่วน ตามอชก สองหนึ่งสี่ศูนย์ มีพื้นที่รับผิดชอบ สอง จังหวัด ได้แก่จังหวัดเลยและจังหวัดหนองบัวลำพู มีกำลังพลปฏิบัติงานจริง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นาย คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดห้าสอง ของอัตราบรรจุ หน่วยได้ยึดถือหลักการปฏิบัติงานของผู้บัญชาการทหารสูงสุด ปฏิบัติตัวดี ปฏิบัติงานดี เพื่อเป็นที่น่าเชื่อถือของประชาชน ด้านกำลังพลเน้นสายการบังคับบัญชาการฝึกทบทวนการอบรมยูนิสคูลเพื่อเพิ่มพูนความรู้ มีการทดสอบร่างกายตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อให้กำลังพลมีลักษณะ smart soldier ด้านสวัสดิการจัดให้มีร้านจำหน่ายสินค้าห้องออกกำลังกายอาคารที่พักอาศัยที่เพียงพอ เป็นไปตามที่ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม ได้กำหนดเป้าหมายไว้ว่า คนก็สำราญงานก็สำเร็จ โครงการหนึ่งฟาร์มดำเนินกิจกรรมภายใต้ชื่อโครงการฟาร์มพอเพียงเลี้ยงชุมชนโคนมขึ้นชื่อ เพื่อสร้างรายได้เป็นสวัสดิการให้กับกำลังพล และราษฎรในพื้นที่บริเวณรอบที่ตั้งหน่วยสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ โดยได้จัดทำเวทีประชาคมร่วมกับราษฎรตำบลท่าสวรรค์เพื่อรับทราบความต้องการในการทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดจากการในเบื้องต้นมีการดำเนินการจำนวน สิบ กิจกรรม เช่น การเลี้ยงโคนม การเลี้ยงไก่พันไข่ การเลี้ยงสุกรหลุม และการปลูกผักอินทรีย์เป็นต้น ใช้พื้นที่สวนป่าโคกชาติเป็นพื้นที่ในการดำเนินการจัดตั้งฟาร์ม โดยมีพลเอกชยพลคำสุวรรณผู้บังคับหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตเป็นผู้จัดการฟาร์ม ปัจจุบันมีสมาชิกรวม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย กำลังพลหน่วย หนึ่งร้อยสิบสอง ราย ราษฎร สิบหก ราย ปัจจุบันมีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องสามารถเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าเกษตรและเป็นแหล่งอาหารของชุมชน เป็นการสนับสนุนกิจกรรมภายในชุมชน สมาชิกมีรายได้เสริมจากการเข้าร่วมกิจกรรม โดยจะได้รับเป็นค่าแรงในแต่ละเดือน และยังสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับราษฎรในพื้นที่ และภาคีเครือข่ายในการดำเนินงานร่วมกัน และสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของชุมชนต่อไปโครงการหนึ่งโรงเรียน โรงเรียนบ้านท่าสวรรค์ที่ตั้งบ้านโนนสวัสดิ์หมู่สอง ตำบลท่าสวรรค์ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนชาย เจ็ดสิบสี่ นักเรียนหญิง หกสิบเอ็ด รวม หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน หน่วยได้คัดเลือกเป็นโรงเรียนเป้าหมาย โดยใช้แนวทางและหลักการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่อเป็นการส่งเสริมและสร้างทักษะในการเรียนรู้ สร้างอาชีพให้กับนักเรียน โดยการส่งเสริมให้นักเรียนได้ดำเนินกิจกรรม การเลี้ยงปลากินพืช การเลี้ยงกบ และการปลูกผักปลอดภัย รวมถึงการสร้างแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียน และราษฎรในชุมชน แนวทางในการพัฒนาของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้แก่การพัฒนาคนชุมชนพื้นที่ โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์คือการสร้างทักษะการเรียนรู้ด้านอาชีพแก่นักเรียน สร้างแหล่งอาหารนักเรียนสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้ไปต่อยอดได้หน่วยได้มีการดำเนินการกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนบ้านท่าสวรรค์ยกตัวอย่างพอสังเขปเช่น ส่งมอบพันธุ์ปลานิลพร้อมอาหารปลากินพืช จิตอาสาพัฒนากิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติมอบทุนการศึกษาและโครงการเปลี่ยนธงชาติให้โรงเรียนน้องเป็นต้น ซึ่งกิจกรรมที่หน่วยได้ร่วมกับโรงเรียนเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ครบวงจรตอบสนองความต้องการทั้งด้านการเรียนรู้และการลงมือปฏิบัติ เพื่อบูรณาการร่วมกันต่อไป โครงการหนึ่งชุมชน ตำบลท่าสวรรค์ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ที่หน่วยอยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสวรรค์จำนวนทั้งหมด ห้า หมู่บ้าน ประชากรทั้งหมด สองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คน อาชีพส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหลักทางด้านเกษตรกรรม และมีอาชีพรองคือขายสลากกินแบ่งรัฐบาล มีจำนวนคนจนเป้าหมายที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สี่สิบแปด คน และมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสามจุดสองหนึ่ง บาทต่อคนต่อปี จุดแข็ง ตำบลท่าสวรรค์มีลักษณะที่ตั้งของตำบลตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่ม มีลำน้ำไหลผ่านเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะสำหรับส่งเสริมการเกษตรทุกรูปแบบ จุดอ่อน ตำบลท่าสวรรค์ราษฎรภายในตำบลยังขาดองค์ความรู้ เป็นผลให้ประชาชนส่วนมากยังว่างงานและย้ายไปเป็นแรงงานในเมืองใหญ่ โอกาส หน่วยได้กำหนดพื้นที่ชุมชนบ้านท่าสวรรค์เป็นพื้นที่เป้าหมายการพัฒนาในโครงการ หนึ่ง นพค หนึ่ง ฟาร์ม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ชุมชน ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา